วันนี้เป็นวันที่ 23 กันยายน ปี 2567 ลงพื้นที่น้ำท่วม พื้นที่หมู่บ้านสามพร้าว ตำบลสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีกันค่ะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี เพื่อนๆของคุณแม่แหม่ม และคุณแม่แหม่มจากจังหวัดขอนแก่นทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ที่ร่วมสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมปี 2567 พื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้พวกเราได้นำผัดไทยจำนวน 200 กล่อง ข้าวหมูทอดน้ำพริกปลาร้าแบบสุกจำนวน 200 กล่อง รวมทั้งหมดจำนวน 400 กล่อง และน้ำดื่มจำนวน 100 แพ็ค มาแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยในเขตพื้นที่อุดรธานี วันนี้ทีมงานต้นน้ำไทยไม้แบบก็จะเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเขตพื้นที่สามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ระดับน้ำขึ้นสูงกว่าวันที่ 20 กันยายน ปี 2067 ที่ผ่านมา ที่เราได้ลงพื้นที่กัน เนื่องจากมีฝนตกลงมาตลอดทั้งวันทั้งคืน ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น เลยทำให้วันนี้ไม่ได้ลงพื้นที่แจกผู้ประสบภัยตามครัวเรือนเลยค่ะ เพราะเรือที่เราไม่สามารถเข้าไปตามจุดต่างๆได้เลย เนื่องจากระดับน้ำค่อนข้างสูง ผู้ประสบภัยก็จะเดินทางด้วยเรือของตนเอง จากบ้านมารับข้าวกล่องและรับน้ำดื่มตามจุดนัดพบ ซึ่งขณะที่เราแจกข้าวกล่องและน้ำดื่ม ฝนก็ยังตกลงมาไม่หยุดเลยค่ะ สุดท้ายนี้ทีมงานต้นน้ำไทยไม้แบบทุกคน ก็อยากขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะ ที่สละทรัพย์ตัวเองเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ